ขอบคุณครับ
ไม่เห็นบ่
ต้องฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลที่สองสามก็ไม่ดัง นะครับ ก็นะครับถือว่าเป็นวันที่ดีครับฝนจะตกนะครับชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะครับ นะครับการ เรียนเชิญท่านนายกนะครับพูดคุยทักทาย นะครับพอดีท่านนายก FC เยอะ อยากเรียนเชิญนะครับด้านหน้ามีกล้องเยอะนะครับเดี๋ยว FC อยากเห็นนะครับท่านนายกก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับท่านนายกมาเป็นเกียรติ วันนี้วันเกิดครับแล้วก็มีทีมงานเบิกเนตรสุขภาพมา แล้วก็จะพอ
ครับก็กราบนมัสการนะครับว่า ทุกรูปนะครับที่มา
โอ้พี่เสือ
ในทางศาสนาในวันนี้นะครับซึ่ง เป็นวันดีครับวัน
ร่มค่อยใครเอาไปไหนนะสาวปุ๊
คล้ายวันเกิดของท่านลุงพล นะครับทางผู้นำชุมชน นะครับ <laughs> ผู้นำชุมชนพี่น้องในชุมชน ตำบลใกล้เคียงนะครับมาแสดงความ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ให้มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์แข็งแรงนะครับหายโรคหายภัยหายไข้หายเจ็บ อายุมั่นขวัญยืนด้วย นะครับวันนี้ ถือว่า บรรยากาศดี วันนี้เป็นเปิดเนตรเนาะ กับพุทธรูปเนาะ ถือว่าเป็น มงคลจริงๆวันนี้ครับชุ่มฉ่ำนะครับถือว่าวันนี้เรามาร่วมทำบุญร่วมกัน
มาแรงนะ
เราเคยทำบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อน ค่อยได้มาเจอกันกับท่านวัดท่านลุงป้าแตน นะครับหลวงพ่อพูดตลอดถ้าเราไม่เคยทำร่วมกันเราจะไม่ได้เจอกัน อยู่คนละซีกโลก เป็นฝรั่งเป็นแอฟริกา ไม่ได้เจอกัน ฉะนั้นถือว่าเราทำบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อนวันนี้ก็มาทำบุญร่วมชาติ จะได้เจอกันอีกหรือว่าจะเจอไหม อยากเจอคนใหม่บ่ <laughs> ไปทำบุญกับแม่ว่า ไหว้พระว่า แม่ก็ว่าโอ้ยจะพอกันอีกแล้วได้สาร ให้เจอคนใหม่หน่อย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับเจอกันเหมือนเดิมมาทำบุญร่วมกันเอาท่าน วันนี้เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล ครับก็ <coughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <coughs> แต่เช้านะครับทุลักทุเลลุงพลมาก็ กวาดน้ำนะครับ ถือว่าอุปสรรคนิดหน่อย นะครับก็ลุล่วงไปด้วยดี คือเก่านะครับเนาะ ครับเอาแค่นี้นะครับครับว่าผู้มาทำบุญร่วมกันก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันได้บุญร่วมกันเนี่ยนะครับสุขกายสุขใจทุกท่านครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกครับนะครับ ก็ไหนๆก็นะครับก็มากันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพระผู้ใหญ่นะครับ หมู่ห้าก่อนเพราะว่าหมู่ห้านี่จะมาก่อนหมู่หกนะครับ นั่นกล้องอยู่ทางโน้น กล้องเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดลุงพล
ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ แล้วก็บ้านไกลเรือนเคียงนะครับ ที่มาร่วมนะครับอวยพรให้กับลุงพลวันนี้วันเกิดลุงพล นะครับ ก็ผมก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาร่วม งาน วันเกิดลุงพลนะครับ วันนี้นะครับมากับพร้อมความชุ่มฉ่ำนะครับ สายฝนนะครับ ที่ประทานให้อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเหมือนกับลุงพลนะครับ อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง นะครับ ทุกคนทุกท่านที่มาก็ขอให้ได้อานิสงส์ไปตามๆกันเหมือนกับที่เราตั้งใจทำบุญครั้งที่เคยผ่านมาทุกครั้งนะครับจนถึงณตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ตั้งใจปฏิบัติดีทำดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุดท้ายก็ขอให้ ลุงพลนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา พร้อมป้าแตนและก็ YouTube ทุกช่องนะครับ FC ทุกท่านนะครับสาธุครับเอาครับนี่แหละครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้นำอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่6นะครับได้กล่าวนะครับทักทาย FC แล้วก็นะครับอวยพรวันเกิด
สวัสดีครับทุกท่านแล้วก็ลุงพลป้าแตนคุณวัฒน์แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับแล้วก็ FC ของยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ทั่วโลกนะครับวันนี้ก็เป็น วันดีนะครับซึ่ง เป็นวันเกิดของลุงพลนะครับแล้วก็ทำพิธีเบิกเนตรด้วยนะครับ สิ่ง